สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกับบ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้ะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี้เพิ่นบอกว่าเลขดับล่างว่าซั่นจ้างวดที่4แล้วเด้อว่าซั่นบ่ต้องรอดอกติดธุระอยู่บ่มาข้างล่างดอกว่าซั่น8เนาะค่ะเนาะเลข8ติดธุระไม่มาล่างเนาะค่ะพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง บนบานพี่บนบอกว่าเก่าติดธุระมาบ่ฮอดคือกันเนาะพี่น้องเนาะอ้าวว่าไปตามสูตรเพิ่นค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักแนวทางก็พิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้พันข้าวเหนียวเป็นแนวทาง10บน มาเบิ่งแนวทาง10บนงวดที่แล้วเพิ่นให้380มา8เนาะจ้ะงวดนี้759เป็นแนวทาง10บนว่าซั่นพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะว่าตัวใดสิมาเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของทรัพย์เศรษฐีเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าชุดบนเนาะค่ะมีชุดเน้นชุดรองเนาะค่ะมาเบิ่งแนวทาง2ตัวเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ2ตัวเพิ่นให้มาอยู่ที่36 38 34และ30 3ตัวบน340 377มัน3 346บ่พี่น้อง6กันได้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็348 306 307 308ตัวรอง367 368และ378อันนี้คือแนวทางของทรัพย์เศรษฐีเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนเด่นบนศูนย์นี้ของอาจารย์ชนพลเนาะค่ะเนาะ เด่นบนศูนย์นี้อาจารย์ชนพลให้มาว่าสั้นงวดที่แล้วเพิ่นเข่า2กับ7เนาะพี่น้อง งวดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า797 6014ชนกันเนาะพี่น้องเนาะชนกันอยู่ที่7บนเนาะค่ะงวดที่แล้วบ่ชนงวดนี้ชนกันอยู่ที่7บนเนาะพี่น้องสำหรับแนวทางของอาจารย์ชนพลเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดพี่งวดที่แล้วเข้า28เนาะพี่น้องเนาะ มาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าออก30 40 60 91แสดงว่าเพิ่นเน้น60กับ91เนาะพี่น้องเนาะแนวทางของอาจารย์พี่เนาะค่ะ พี่ตัวภาษาอังกฤษกับพี่ตัวเลขไทยเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวิ่งบน2ตัวมาตัวเนาะจ้ะแล้วก็วิ่งบน2ตัวมาตัวเพิ่นมี2สูตรเนาะพี่น้อง สูตรที่แล้วให้3กับ7มา7หลักร้อยเนาะจ้ะสูตรที่แล้วอีกสูตรหนึ่งให้2กับ5มา2หลักหน่วยเนาะพี่น้อง งวดนี้สูตรแรกอยู่ที่6กับ0เนาะจ้ะสูตรที่2อยู่ที่4กับ7เนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้สำหรับแนวทางของอัน อาจารย์คมเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า โทษทีเด้อพี่น้องเมื่อกี้บอกกับคนกระเจ้าอยู่เนาะกระเจ้ามาหามาเบิ่งค่ะแอดบุญมีเพิ่นบอกว่าล่างสูตรใหม่3ตัวมาตัวล่างงวดแรกว่าสั้นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นทดลองงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า723มา7เนาะจ้ะงวดนี้490 490มักตัวใดจวดจาดค่ะพี่น้องแนวทางของอาจารย์บุญมีว่าสั้นเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง รัฐบาลไทยว่าซั่นอันนี้เป็นแนวทางของแอดลูกสายน้ำเนาะจ้ะงวดที่แล้วเพิ่น3คู่พี่น้องจ้ะเพิ่นเข้า782งวดนี้704 705 706ว่าซั่นพี่น้อง พิจารณาได้ค่ะพี่น้องแนวทางของแอดสายน้ำเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง110หน่วยบนของน้องเฟ่หรือว่านขกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า เด่นบนบ่ปักหลักเนาะจ้า367มาโตว่าซั่นพี่น้องเสียงนกฮ้องเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดประกอบเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดประกอบเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า เน้นๆกันไปอีกสูตรว่าสั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ439 34 39และ49เนาะจ้ะ จวดจาดบ่สนดับว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางละอ่อนเหนือเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าถ้าจะให้วิ่งบนนะจ้าว่าสั้นวิ่ง0กับ5ว่าสั้นสัญจรปราบสัญจรสระบุรีว่าสั้นแล้วก็ถ้าให้วิ่งล่างก็จะวิ่ง1ว่าสั้นพี่น้องจ้าเพิ่นให้1มาล่างเนาะค่ะสำหรับแนวทางละอ่อนเหนือเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับ ล่างเนาะค่ะงวดที่แล้วดับเอาอยู่บ่เอาอยู่เนาะจ้ะเอาแคปหน้าจอเลยจ้ะพี่น้องจ้าคู่ดับล่างเนาะค่ะเนาะ ตะเกาแบบนี้น่าสิเป็นแนวทางของแอดมิเตอร์บอร์ดเนาะจ้ะแต่ว่าอันนี้เพิ่นบ่มีชื่อเนาะพี่น้องเนาะ ดับ2ตัวล่างเอาอยู่เด้อพี่น้องเอาพิจารณาได้เบิ่งก่อนว่ามีเลขหยังดับแน่เนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเอาไปดูได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง ล่างเน้นละออดเหนือเนาะจ้ะ11 56 52 7 6 7 2 5 8ตัวร่องคือ78เนาะค่ะพี่น้องพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางบนเนาะค่ะเนาะบน907 2ตัวคือ05 07 09 02 67 69และ62เนาะค่ะ ละอ่อนเหนือคือกันเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางล่างเดินดีเมื่อเช้าออกมาผิดงวดบ่มาผิดงวดดอกพี่น้องแคปได้แล้วก็บ่ได้เอามัดโฮมกันเนาะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะงวดนี้งวดที่แล้วเด่นล่างเดินดีแอดนั่นสูตรนี้เพิ่นเข่า6เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้มาตามต่อจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่า890ว่าสั่นพี่น้องมาโตเนาะค่ะเนาะเด่นล่างเนาะจ้ะ สูตรนี้เดินดีว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าสั่นค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นให้มาเนาะ แนวทางของอาจารย์ดุยพลันว่าสั่นพี่น้องเอาแคปหน้าจอนับแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ายายไพ่สีอ่านตาข้างล่างเพิ่นเน้น89กับ90เท่านั้นเนาะ สำหรับแนวทางของ อาจารย์ดุยพลันเนาะค่ะเนาะมากระจังจวดจาดน้ำเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับเนาะค่ะเนาะ ดับบน เจ้าสัวเนาะค่ะเนาะดับบนเจ้าสัวเนาะค่ะดับ8ว่าซั่นงวดที่แล้วดับ3เอาอยู่เด้อออก872ว่าซั่นเนาะค่ะงวดนี้ดับ8ว่าซั่นผู้ใดมัก8ก็จวดจ้าได้คือเก่าเนาะว่าซั่นเพิ่นว่าสำหรับแนวทางเลขดับเจ้าสัวเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนว่าซั่น เด่นบนหนึ่งตัวตามสูตรคำนวณเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเด่น 8 ตัวเดียวว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เด่น 3 บนตัวเดียวว่าซั่นพี่น้อง เอาคันผู้ใดมักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางของอาจารย์ท่านนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางดับบนเนาะจ้ะ ดับหน่วยบนเนาะจ้ะ ดับหน่วยบนงวดที่แล้วดับอะไรเอ่ย ดับหน่วยบน 0045 เอาอยู่เด้อพี่น้อง หน่วยบนคือ 2 มาเนาะจ้ะ งวดนี้ 1369 ดับหลักหน่วยบนเนาะจ้ะ เอาพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะ คำเตือนกองสลากบ่มีเลขดับเด้อว่าซั่น ท้ายคลิปนี้ยายไพก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคนเด้อจ้า วาจาใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วนหรือว่ายายไพอ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า